หมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของวัยทองนิดๆก็มีคนไข้รายหนึ่งนะฮะก็พอดีมาดูผลเลือดเพราะว่าคนไข้เนี่ย อายุ47 ปีกับอีก 8 เดือนก็คือ 48 นั่นแหละแต่คนไข้เริ่มมีเหมือนกับว่าวูบวาบหงุดหงิดอะไรนิดๆหน่อยๆตัดมดลูกไปสักประมาณสัก 3-4 ปีมาแล้วเพราะเป็นเนื้องอกมดลูกก็ผ่าตัดด้วยกล้องนะฮะแต่ไม่ได้มาตรวจนะไม่ได้ตรวจเลยก็เลยมาขอตรวจสักนิดนึงนะเราก็ตรวจภายในธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะไม่มีเนื้องอกไม่มีถุงน้ำไม่มีอะไรนั้นก็แกก็เป็นไทรอยด์ด้วยนะฮะเป็นไทรอยด์ไม่รู้เป็นไทรอยด์อะไรแต่ว่าต้องกินแคลเซียมกับวิตามินดีน่าจะตัดถูกไทรอยด์หรือว่าถูกไฮโปไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยถูกพาราไทรอยด์หรือเปล่าไม่แน่ใจเขาก็กินแคลเซียมวิตามินดีใช่ไหมฮะ ตอนนี้คนไข้ก็เลยเจาะเลือดไป <coughs> เจาะตัวที่เป็นคำสั่งจากสมอง ที่ไปกระตุ้นรังไข่ว่าคนไข้เหลือรังไข่ไว้ใช่ไหมฮะ แล้วเจาะฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ ปรากฏว่าฮอร์โมนที่กระตุ้นจากสมองที่ ไปกระตุ้นรังไข่เนี่ยที่เรียกว่า FSH เนี่ยเจาะได้26นะก็คือเกิน25ก็คือเริ่มเข้าสู่วัยทอง เพราะว่าถ้าเกิน25เนี่ยปกติภาษาชาวบ้านเรียกว่ากู่ไม่กลับก็คือ มันจะกลับมาเป็น แบบใกล้เคียงกับคนปกติน้อยแล้วคำสั่งจากสมองมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อรังไข่ทำงานได้ไม่ดีใช่ไหมคนนี้ก็รังไข่ ทำงานได้ไม่ดีเพราะว่าเอสโตรเจนได้26นะเอสโตรเจนได้26เพราะฉะนั้นเอสโตรเจนเนี่ยปกติที่เราพอจะมีดำรงชีวิตอยู่ได้ก็คือ50ขึ้นไป50หน่วย คนนี้26ก็เลยบอกให้เขาไปซื้อยาที่ร้านขายยาเพราะปัจจุบันนี้ร้านขายยาก็จะมียาอยู่ตัว ถือว่าดีนะถือว่าดีมากก็คือไซโคโปเจโนวา CYCLO PRO GYNOVA นะ ไซโคลโปไกโนวาแล้วก็เอสโตรเจน2มิลลิกรัมแล้วก็มีโปรเจสเตอโรนด้วย ในเม็ดหลังๆนะ11 เม็ดแรกจะเป็นเอสโตรเจนอย่างเดียวเลียนแบบธรรมชาติ เราก็จะไม่หงุดหงิดนะไม่ใช่ไม่หงุดหงิดอย่างเดียวจะช่วยเรื่องของ cardiovascular ก็คือ ช่วยเรื่องของ ระบบเส้นเลือด แดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะต้องออกกำลังกายแล้วก็ดูไม่พรุนด้วยเพราะฉะนั้นในช่วง10 ปีแรกของการที่เรา เข้าสู่วัยทองเราต้องถือเป็นโอกาสที่เราจะต้องกินฮอร์โมนแต่เราต้องไม่มีโรค ของเรานะไม่ใช่ว่ามีโรคแล้วไปกินฮอร์โมนอะไรเงี้ยไม่ได้ โดยเฉพาะโรคมะเร็งอะไรเงี้ย กินไม่ได้ใช่ไหมเราก็มียาตัวอื่น ที่สำหรับคนที่เป็นวัยทองแต่ว่ามีโรคร้ายๆก็กินไปได้แล้วก็ทำให้ตัวของ กระดูกเนี่ยแข็งแกร่งด้วยได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาหมอที่ ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัยทองจะเห็นว่าเราพอเข้าสู่วัยทองเราต้องเจาะเลือด นะฮะเจาะเลือดเสร็จแล้วเราก็ไป วัยทองนี่ก็ตั้งแต่47ถึง51ใช่ไหมฮะประมาณถ้าเราอยู่ในอายุประมาณช่วงนี้เราก็เรียกว่า น่าจะแต่เรา confirm ยืนยันด้วยการเจาะเลือดบางคนยังมีเมนจนถึง55 56 60อะไรเนี่ยอย่างกับที่เขาเรียกว่าเมืองหันษาที่ประเทศอะไรที่คนแบบจิตใจสบายอายุ60ก็มีลูกได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่วัยทองนะ วัยทองแปลว่ารังไข่มันหยุดทำงานในช่วง10ปีแรกเป็นช่วงแห่งโอกาส ที่เราจะดูแลสุขภาพเราโดยการที่เราได้รับฮอร์โมนที่เป็น ฮอร์โมนตัวแท้นะอย่าไปกินฮอร์โมนเทียมหรือไปกินยาคุมกินยาคุมไม่ได้บางคนคิดว่าการที่กินยาคุมพอจะประคับประคองได้แต่ว่า ถ้าอายุน้อยๆนะฮะ ต่ำๆเช่นอายุ35 38ร่างกายหยุดทำงานโอเคเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราอาจจะกินยาคุมได้ นะแต่ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอที่เขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนถ้าไม่มีความรู้นี่ จะทำให้เราอันตราย นะจะทำให้เราอันตรายโดยเฉพาะพออายุเกินกว่า45 50โดยเฉพาะ50เนี่ย ฮอร์โมนยาคุมนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยห้ามเด็ดขาด